กลับมาติดตาม DR Zooom in กันนะครับ คุยกันกับหุ้นต่างประเทศที่มี DR ให้ซื้อขายกันในตลาดหุ้นไทย ช่วงที่ผ่านมาอ่ะคุยกันหุ้น tech ของอเมริกากันค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าเขาแข็งแรงมากจริงๆนะครับ ปรับฐานไปสัก สอง สัปดาห์ ตอนนี้เริ่มฟื้นกลับมาละ ตัวไหนแผ่วก็มีตัวอื่นมารับไม้ต่อกันต่อเนื่องทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยหุ้น tech ของทางฝั่งจีนบ้างครับ ตัวหนึ่งที่เพิ่งประกาศงบออกมานี่ก็คือ Alibaba นะครับเดี๋ยวลองไปดูภาพของทั้งงบแล้วก็ทิศทางธุรกิจเขาในอนาคตกัน วันนี้คุยกับคุณพุฒิธร พาชีทูลนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศของบล.บัวหลวงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่าอัปเดตข้อมูลกันสักหน่อยนะครับ ตัว Alibaba งบไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องบอกว่าที่ออกมาในรอบนี้นะครับ ก็ออกมาดีตามที่เราประเมินไว้เลยนะครับ แล้วก็มีการเอ่อเก็งไว้แล้วแหละว่างบน่าจะดีนะครับ ก็ถามว่ารายได้โตเท่าไหร่นะครับ รายได้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์เราแล้วกันนะครับ ก็คือภาพของตัวธุรกิจ China E-commerce
อืม
หรือว่า E-commerce ที่อยู่ในจีนนะครับ ก็ถือว่าโตได้ดีเลยประมาณ
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในขาของธุรกิจ Cloud อันนี้ก็ออกมาเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะครับ รายได้เนี่ยธุรกิจ Cloud เนี่ยโตอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อยู่ที่
อืม
ห้าจุดหก
ฮะ
เอ่อ billion ดอลลาร์เลยนะครับ ภาพรวมก็รอบนี้ถือว่าดูดีครับ การเติบโตค่อนข้าง
ครับ
ถือว่าเอ่อดีกว่าที่คาดไว้ครับ
อืมอ่ะคุยกันทีละประเด็นอย่างอีคอมเมิร์ซเนี่ยการค้าการขายของจีนเขากลับมาเติบโตแล้วเหรอครับหรือยังไง
อ่ะใช่ครับ ก็ถือว่าโตได้ดีครับ ซึ่งถามว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวเอ่อ e-commerce เนี่ยผมว่าเป็นธุรกิจหนึ่งแล้วกันของ Alibaba ที่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยคาดหวังละนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเอ่อ e-commerce เนี่ยมันก็ค่อนข้างอิ่มตัวประมาณหนึ่งแล้วโดยเฉพาะในจีนนะครับถึงแม้ว่าตัว
อืมนั่นน่ะสิ ใช่
e-commerce ในจีนเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ แต่ว่าถ้าเราไปดูภาพเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อจริงๆแล้วภาพรวมเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่ได้โตดีอย่างที่คิดนะครับนี่ผมก็มีการเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับ
ครับ
จากทาง Bloomberg Consensus ก็เอ่อการเติบโตของ จี ดี พี จีนเนี่ยจริงๆก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวนะครับในช่วงไตรมาสสี่ จากเดิมที่ไตรมาสสามเนี่ยโตประมาณ สี่จุดแปด นะครับ ก็นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะโตชะลอเหลือ สี่จุดสาม ในอีกประมาณสัก
อืม
สาม ไตรมาสข้างหน้านะครับซึ่งพอเห็นภาพนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอตัวธุรกิจ
ครับ
อีคอมเมิร์ซเนี่ยไม่ค่อยจะคาดหวังละนะครับ แต่กลายเป็นว่า
อืม
รายได้กลับดีใช่ไหมงงใช่ไหมว่าทำไมมันสวนออกมา
เพราะอะไรอ่ะ ใช่
ครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตัว Alibaba เนี่ยนะครับเขามีการปรับเอาตัว เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอยู่ในอัลกอริทึมในการยิง ad ให้มันตรง segment มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีฐานที่ใหญ่มากนะครับเพียงแต่ว่าการยิงเนี่ยมันการยิง
อืม อืม
ad เนี่ยในอดีตนะมันยังไม่เขาเรียกว่าไม่
ครับ
optimize ละกันนะครับ
อืม
แล้วก็พอมี เอ ไอ อะไรเข้ามาใช้เนี่ยมันเลยทำให้การเขาเรียกว่า รายได้ส่วนนี้นะครับมันก็เลยเหมือนเร่งตัวขึ้นมาได้นะครับจาก
ฮะ อืม
ตัวเขาเรียกว่าการยิง ad ที่มัน efficient มากขึ้นประมาณนี้ครับ
อืม ครับ แต่มันจะดีต่อเนื่องไหมแบบนี้
ก็ส่วนตัวผมว่าตัวขาธุรกิจที่เป็นเอ่ออีคอมเมิร์ซเนี่ยผมว่าน่าจะยังเฉยๆเลยนะครับคือคือถ้าถ้าเราดูนะจริงๆแล้วถ้าดูภาพนี้ชัดเจนมากนะครับอันนี้เป็นสัดส่วนรายได้นะครับที่เป็นการคาดการณ์ไปข้างหน้านะครับว่าสัดส่วนรายได้ของ
อืม ครับ
Alibaba เนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่าตัวแท่งสีทองนะหรือว่าล่างสุดเนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนมันชะลอตัวลงมา
อืม ครับ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับ China e-commerce เนี่ยมันสัดส่วนมันจะลดลงนะครับทีนี้ว่าถามแล้วว่ามันลดลงแล้วอะไรเข้ามาแทนที่นะครับก็ต้องไปดูสีสีส้มนะสีส้มกับสีเทานะครับที่มันโตขึ้นมา
ฮะ
ซึ่งไอ้สีส้มเนี่ยก็คือตัว
อืม
เอ ไอ Data Center นะครับอันนี้ก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
Alibaba เนี่ยมีธุรกิจที่เป็น Data Center ด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงมีตัวธุรกิจ
อืม
Cloud ด้วย
ครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ณตอนนี้นะตลาดเนี่ยก็มองว่าเอ่อ e-commerce ของ Alibaba เนี่ยเหมือนถ้ามันจะดีก็ก็เป็นโบนัสไปแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับซึ่งเขาก็จะไปโฟกัสในขาของธุรกิจที่เป็นตัว
อืม อ๋อ โอเค
เอ ไอ แล้วก็ Cloud เนี่ยมากกว่านะครับในในในระยะข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ ซึ่งทั้งสองอันทั้งตัว Data Center แล้วก็ Cloud ก็น่าจะยังคงเติบโตได้ดีต่อเนื่องถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับก็หลักๆก็คือผมว่าการใช้งานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในจีนเนี่ยถ้าไปดูธุรกิจ Cloud เนี่ยนะครับตัว Alibaba เนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ Market Share เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Cloud เจ้าเดียวในจีนนะที่มีบริการเนี่ยเรียกว่าหลากหลายมากที่สุดเลย
ครับ
นะครับก็ก็มองว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัว Alibaba เนี่ยเขามีได้รับประโยชน์ได้รับอานิสงส์จากการเติบโตของ Cloud นะครับซึ่งถามว่า
ครับ
Cloud เนี่ยมันโตจากอะไรนะครับก็คือเรื่องของ เอ ไอ ใช่ไหมครับที่
อืม
จีนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้ฝั่งของสหรัฐด้วยเหมือนกันนะครับว่าอยากจะทำ
อืม
เอ ไอ ของของจีนเนี่ยนะครับให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกให้ได้นะครับก็คือไม่ไม่ยอมแพ้ฝั่ง
ครับ ครับ
ยู เอส แล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าตัวภาพนะครับของตัวธุรกิจ Cloud เขาเนี่ยก็ถือว่าเขาเรียกว่าตัวภาพของธุรกิจ เอ ไอ แล้วกันนะครับตัวโมเดล
อะฮะ
เอ ไอ เขาเนี่ยของ Alibaba เนี่ยชื่อว่าเชนเชนเวินนะครับเชนเวินนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนะระยะห่างความเก่งนะครับของตัวเชนเวินเนี่ยกับพวก
อืม
Google พวก OpenAI เนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันมากละในปัจจุบันนะครับก็ก็มองว่าจริงๆตัว
อืม
เอ ไอ ของ Alibaba เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง growth engine ให้กับธุรกิจ Cloud ด้วยเหมือนกันครับ
ครับ มีคนใช้เยอะยังครับไอ้ตัวตัว เอ ไอ ของเขาของ Alibaba เนี่ยครับ
คือจริงๆเขาเพิ่งเปิดเปิดตัวรุ่นที่ทำให้คนทั่วไปใช้ได้นะครับเมื่อเนี่ยเอ่อสิบวันที่แล้วนี่เอง
อ๋อไม่กี่วันนี่เอง อืม
ใช่ใช่ก็คือภาพเนี่ยก็ยอดดาวน์โหลดนะทะลุสิบล้านครั้งในหนึ่งสัปดาห์เลยก็ถือว่าเนี่ยสิบวันคนใช้สิบล้านคนผมว่าเร็วมากนะนะครับก็ถือว่าการ
ครับ อืม อะฮะ
implementation ในจีนเนี่ยนะครับ penetration มันก็มันก็ค่อนข้างโตเร็วมากๆนะครับก็ก็ถือเป็นสิ่งที่ตอกย้ำและการความเป็นผู้นำของเขาครับ
อืม ครับ อืม เฮ้ย คะแนนรีวิวไม่ค่อยดีนะ หรือยังไงครับ <chuckles>
อันนี้ก็ สองจุดห้า แต่ว่าเฮ้ยทำไมดาวมันเต็มนะ
เออผมก็งงๆอยู่นะเออว่าเอ๊ะยังไงนะแต่เอาเป็นว่า
เออเราต้องไปต้องไปดูกันคือ ใช่ เออ
มันจะ เปรี้ยงปร้างไหมเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นเหมือน DeepSeek หรือเปล่าแบบเปรี้ยงปร้างช่วงแรกแล้วก็แผ่วลงไปอย่างนั้นหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ครับก็ผมว่าอ่ะถ้าถ้าดูรูปเนี้ยนะอันนี้เป็นรูปที่คุณเจนเซนหวง
ครับ
หรือว่าเอ่อ ซี อี โอ ของ NVIDIA เนี่ยนะครับเอาเรียกเรียกว่าเอ่อ
ครับ
developer adoption ของตัวโมเดลเนี่ย
อืม
เอ ไอ เนี่ยนะครับมาดูว่าเฮ้ยถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยโมเดล เอ ไอ ของใครเนี่ยมี user ต่อเดือนเนี่ยหรือว่ายอดดาวน์โหลดเนี่ยนะครับมันสูงที่สุด
อู้
ผมก็เซอร์ไพรส์นะว่าคนที่เยอะสุดเนี่ยไม่ใช่
เขาเบอร์หนึ่งเลยเหรอ
เออเขาเบอร์หนึ่งเลยนะครับผมก็เลยโอ๊ยเซอร์ไพรส์มากหมายความว่าอะไรหมายความว่าจริงๆคนที่ใช้เนี่ยมันใช้มานานละนะครับก็คือคนที่ใช้ไม่ได้คนทั่วไปแล้วกัน
อืม อ่าฮะ
มันคือกลุ่มขององค์กรองค์กรพวกเนี้ยซึ่งเขาไม่ได้เปิด
อ๋อ
ใช่คืออันเนี้ยเขาเปิดมานานแล้วตัวโมเดลเอ่อเชนเวิร์นเนี่ยในจีนนะครับก็คือเอ่อถ้าในจีนเนี่ยเอ่อที่ผมไปดูมานะของเชนเวิร์นเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคนใช้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าถ้าเรามาดูการใช้งานหรือว่า
ครับ ครับ อืม
adoption แล้วเนี่ยดีกว่าพวก DeepSeek เนี่ยหลายเท่า
ครับ อืมอืม
แล้วก็ดีกว่าพวกเอ่อ จี พี ที ด้วยนะครับดีกว่า Llama ของ
อืม
Meta อีกนะครับก็เลยมองว่าเอ่อภาพตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อบ่งบอกแล้วถึงว่าความเก่งของเขาเนี่ยนะครับตัวเอ
ครับ ครับ
ไอ เนี่ยมันไม่ธรรมดานะของ Alibaba ครับ
ครับ แต่คำถามก็คือแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นรายได้เปลี่ยนเป็นตัวเงินได้เหมือนกับทางฝั่งอเมริกาไหมอย่าง ChatGPT ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีสองร้อยล้าน user ที่ยอมจ่ายตังค์ให้เขานะจีนจะเหมือนกันไหม
คือผมว่ามันเป็นอะไรที่ challenge เหมือนกันนะครับก็คืออย่างเอาเอาง่ายๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ยอย่าง
ครับ
ChatGPT
อืม
เอ่อ Gemini เนี่ยที่เราจ่ายเงินเนี่ยกันอยู่นะเอ่อเดือนเดือนเอ่อเดือนหนึ่งเนี่ยห้าหกร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าการเก็บเงินด้วย rate เท่านี้จริงๆแล้ว OpenAI กับ Gemini เนี่ยเขาแทบไม่ได้กำไรเลยนะครับจากเงินที่เราจ่ายไป
อืม อืม
แต่ถามว่าทำไมเขาแล้วเขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาถึงยอมไม่ให้ตัวเองขาดทุนใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่คนน่าจะถามกันนะครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยยอมขาดทุนช่วงแรกนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่ามันติดตลาดแล้วกันนะพอมันติดตลาดเนี่ยถามผมทุกวันนี้นะถ้าบอกผมว่าเฮ้ยถ้า
ครับ อือฮึ
G, จี พี ที ขึ้นราคาจากเดือนละหกร้อยกลายเป็นเดือนละ สองพัน
ครับ
ผมก็ยอมจ่ายนะนะครับคือคือผมก็ยอมจ่ายแพงขึ้นนะครับเพราะว่าเราเห็นความสามารถของมันจริงๆครับว่า
อ่า โอเค อย่างเช่นเราเอามาทำงานเราได้ประโยชน์คุ้มเราก็ยอมจ่ายแบบนั้น
ถูกต้องถูกต้องครับก็คือเราเราเห็นภาพว่ามันมีได้ได้ประโยชน์ยังไงนะครับซึ่งผมก็บอกมองว่าก็มันก็คงไม่หนีจากฝั่งจีนด้วยเหมือนกันนะครับมันก็น่าจะคล้ายๆกันครับ
อืม ครับ ครับ อืมแล้วคู่แข่งในจีนเองนี่เยอะไหมมีกี่เจ้าครับ
ก็หลักๆเนี่ยครับก็จะมีพวกเอ่อ DeepSeek แต่ว่า DeepSeek เนี่ยอย่างที่คุณบอยบอกไปเลยก็คือมันมาแล้วก็แผ่วไปเลย
ครับ
คือโหช่วงแรกๆนี่มานี่เหมือนโอ้โห Nvidia หรือว่าโมเดลอื่นๆนี่กลัวหมดเลยนะนะครับตอนนี้หายไปเลยออกจากหน้าสื่อไปเลย
อืมอืม ใช่ อ่า
นะครับซึ่งถามว่าคนที่มีเอ่อ development ชัดๆเนี่ยนะครับในฝั่งจีนเนี่ยก็จะเป็นตัว Qwen นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์รองๆเนี่ยก็จะเป็นในในขาของจริงๆ
ฮะ
DeepSeek เป็นเบอร์สอง นะครับเพียงแต่ว่าเอ่อต้องบอกว่าคนใช้ไม่เท่าเซนเชนเวินนะครับแล้วก็เอ่อเบอร์ถัดๆไปก็จะมีอย่าง
ครับ ครับ
Ernie Bot นะครับ Ernie ก็จะเป็นของเอ่อฝั่งของไปตู้นะครับแต่ว่าผมก็จากที่ลองดูก็
อืม
development มันก็ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าตัวเชนเวินอันเนี้ยนะครับก็เลยมองว่าเชนเวินนี่แหละคือเป็นเบอร์หนึ่งแบบชัดฉีกออกมาชัดเจนเลย
ครับ ครับ อืม ครับ
มันไม่ได้เหมือนแบบเอ่อ จี พี ที กับ Gemini ที่มันขี่กันมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อย่างอเมริกานี่เขาลงทุนเงินอุตลุดนะครับ งบประมาณมหาศาลมาก ทางฝั่งของจีนเนี่ยเขาต้องลงทุนกันเยอะขนาดนั้นไหมครับ
หมายถึง CapEx นี้ใช่ไหมครับ
อา ใช่
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ CapEx ของเอาจริงๆอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาเลขมานะครับแต่ว่าเอ่อด้วยการเติบโตแล้วกันถ้าเราดูเนี่ยการเติบโตของธุรกิจคลาวด์เนี่ยคือมันโตเร็วมากครับ
อืม ครับ
คือธุรกิจคลาวด์ของ Alibaba จริงๆมันโตทุกไตรมาสเลยนะครับซึ่งการที่คลาวด์มันโตอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับเม็ดเงินการลงทุนแน่นอนนะครับซึ่งคลาวด์ถามว่ามัน
ครับ
run บนอะไรก็คือ run บน Data Center ซึ่ง Data Center ก็ต้องใช้ชิปใช้ไฟ
อืม
ใช้ระบบ cooling ใช้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ต้องมีการลงทุน
ครับ
CapEx เนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งตัว Alibaba เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในบริษัทหนึ่งเลยนะครับที่ลงทุน CapEx เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับอย่างถ้าเป็น cloud เนี่ยอยู่ที่สามสามหมื่นสามหมื่นหยวนนะนะครับคือถ้าถ้าเป็นตัวธุรกิจคลาวด์รายได้นะสามหมื่นหยวนซึ่ง
ครับ อืม
CapEx เนี่ยมันก็พอๆกันเลยคือไม่ได้หนีกันนะครับก็คือ
อ๋อ
ผมก็จะมองว่าจริงๆมันก็เหมือนในฝั่งของ ยู เอส แหละที่
อืม
พวกเรา Hyperscaler เนี่ยก็ยังมองนะว่าตอนนี้มันมีแต่สร้างเขาเรียกว่ามันไม่มีทางสร้างเยอะเกินไปอ่ะในช่วงนี้แล้วกันในอีกปีถึงสองปีข้างหน้านี้นะครับมันมีแต่สร้างยังไงก็ไม่พอนะครับซึ่งซึ่งของฝั่งจีนเนี่ยผมก็มองอย่างนั้นด้วยเหมือนกันเพราะเราเห็น
ครับครับ อืม ครับ
adoption เนี่ยมันก็จริงๆก็ไม่ได้หนีจากฝั่งของ ยู เอส เลย
อืมอืม
นะครับก็ก็มองว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ drive ตัว CapEx เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ ถ้าเทียบกับ tech ของฝั่งอเมริกา ความได้เปรียบเสียเปรียบของ tech จีนนี่มันมันอยู่ตรงไหนบ้างเหรอครับ
เอ่อผมว่าจริงๆหลักๆเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ privacy แล้วก็ความรู้สึกว่าเอ่อเป็น security ที่ได้ใช้แล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่งฝั่งจีนเนี่ยถ้าเอาโมเดล เอ ไอ จีนไปให้คน ยู เอส ใช้หรือว่าคนฝั่งยุโรปใช้เนี่ยเขาก็จะแบบคงแบบไม่อยากใช้อะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนมันก็มองเรื่อง
อืมอืม
privacy ฝั่งจีนมันจะเอาข้อมูลไปขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าไม่ค่อยไว้ใจพูดง่ายๆ อย่างนั้น
ใช่ใช่ไม่ค่อยไว้ใจทำให้การเติบโตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในจีนอย่างเดียวเลย
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ว่าถามว่าอันนี้เป็นปัญหาเยอะขนาดนั้นไหมต้องบอกว่าจริงๆก็ผมว่ามันก็เป็นปัญหาแหละแต่ว่าเอ่อก็ไม่ได้ร้ายแรงมากเพราะว่าจริงๆตลาดจีนเนี่ยก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับประมาณนี้
อะฮะ อืมอืมอ่ะโอเค อาจจะมีโมเดลการทำธุรกิจที่ไม่เหมือนกัน เขาก็โฟกัสตลาดในประเทศ ส่วนอเมริกาก็โฟกัสตลาด global ไปเนี่ยนะครับ แล้วในเชิง valuation ล่ะครับ ผมเข้าใจว่า Alibaba ราคาหุ้นก็ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ด้วยถ้าเราดูตัว valuation เนี่ยนะครับตอนนี้ พี อี แล้วกันนะครับของ Alibaba เนี่ยมันก็ขึ้นมาอยู่เหนือค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณหนึ่ง เอส ดี เลย
ครับ
นะครับแต่ก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาเทรดเนี่ย พี อี เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เท่า
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบเก้า เท่าละก็คือถือว่าเทรด
อืม
พี อี เนี่ยพรีเมียมขึ้นมาพอสมควรเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าใครจะรอจังหวะเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จริงๆภาพระยะยาวเรายังมองบวกอยู่นะครับเพียงแต่ว่าด้วยการที่หุ้นมันขึ้นมาเร็วเนี่ยก็อาจจะรอจังหวะมันมันพักฐานลงมาก็ได้ครับ
ฮะ อืมอืม
ซึ่งถ้าเป็นตัวบาบาศูนย์หนึ่งแล้วก็มีให้แนวรับในรายงานเราด้วยนะครับซึ่งแนวรับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ
ๆ ครับ
สิบสามจุดแปด นะครับสำหรับตัวบาบาศูนย์หนึ่งครับก็รอย่อหน่อยเพราะว่าระยะสั้นมันดูเป็นขาลงจาก valuation ที่มันตึงตัวอยู่ครับ
อืม ครับ อืม ฮะ พี สิบเก้า เท่าเนี่ยบนความคาดหวังว่า growth เขาจะโตปีนึงกี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ
คือภาพรายได้แล้วกันนะครับว่าจริงๆคือรายได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบาบานะครับ
อืม
อันนี้คือเป็นการ exclude รายการที่มันมีการ adjust การขายกิจการออกไปนะครับแต่โตประมาณเฉลี่ยเนี่ย
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ากำไรเนี่ยจริงๆกำไรของบาบาเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่น่ากังวลนิดนึงคืออย่างรอบนี้กำไรเรียกว่าหดตัวนะนะครับมันมันก็ไม่ได้มาพร้อมกับตัวในในในขาของรายได้ที่มันโตเพราะอะไรถามว่าหดตัวเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าบาบาเขาอยู่อยู่ในช่วงที่กำลังผันตัวเอง
อืม ครับ ฮะ
จาก e-commerce เนี่ยไปธุรกิจ cloud ธุรกิจ เอ ไอ ที่มันเต็มรูปแบบมากขึ้นซึ่งการผันตัวตรงนี้มันก็ต้อง
อืม
require การลงทุนเนี่ยมากพอสมควรเลยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ธุรกิจเขาเนี่ยนะครับมันยังกำไรเนี่ยเรียกว่ายังชะลออยู่นะครับไม่ได้โต
อ๋อ ครับ ครับ
เรียกว่าหวือหวาเท่ากับภาพของรายได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อจำกัดของเขานิดนึงแต่ว่าวันที่เขาอยู่ตัวนะลงตัวอะไรพวกนี้นะครับมันก็มองว่าภาพตัวกำไรเนี่ยก็น่าจะ
อืม
smooth ขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราดูเทรนด์กำไรเนี่ยมันยังดูแบบ
อืม
เขาเรียกไงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วกันนะครับต้องบอกว่าตัวธุรกิจที่เป็น
อา
Quick Commerce หรือว่าพวก Same Day Delivery อะไรพวกนี้มันมันมัน burn cash ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กินกำไรไปค่อนข้างเยอะเลย
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับของตัวหุ้น
อืม
Alibaba ด้วยเหมือนกันนะครับในภาพข้างหน้าเนี่ยนะครับ
อืมอืม ภาวะแบบนี้มันจะอยู่นานไหมครับ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ แบบนี้ฉันลงทุนเพื่ออนาคตอีกกี่ปีก็ไม่รู้แบบนี้มันนานไหมครับ
คือถ้าเราไปดูโมเมนตัมแล้วกันนะครับผมก็เชื่อว่าอย่างต่ำๆนะมาสักสองปี
อืม
เอาจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือต้องบอกว่าลงทุนมากๆอย่างเงี้ยอย่างต่ำห้าปี
ครับ
อย่าง McKinsey เนี่ยก็คาดว่า Data Data Center ทั่วโลกเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นเนี่ย capacity นะเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่าในอีกห้าปีข้างหน้า
อะฮะ
นะครับแต่ถามว่าแล้วหุ้นมันจะได้ขึ้นได้ถึงห้าปีเลยไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้
อืม
นะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นมันเล่นก่อนนะครับคือคนเนี่ย
ครับ
เล่นบนอนาคตนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่หุ้นประเภทนี้มันจะค่อนข้างเล่นบนอนาคตเนี่ย
ครับ
หลายปีนิดนึงนะครับประมาณสักปีสองปีนะครับอย่างคือถ้าอย่างแบบหุ้นทั่วไปเนี่ยนะครับโลกเก่าเนี่ยเราก็จะบอกว่าชินกับ
อืม ครับ
พี อี เอ่อ twelve month หรือว่ามองบนกำไรในอีกสิบสองเดือนข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ๆหนึ่งปีข้างหน้าครับ อืม
ซึ่งตอนนี้มันเริ่มเป็นยี่สิบสี่ month สามสิบหก มันนะครับก็คือเล่นบนความ
มองไปไกลขึ้นเรื่อยๆอืมอืม
ใช่เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆ นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าหุ้นเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันจะไม่ได้ขึ้นถึงห้าปีคือคนมันจะเล่นกันก่อนก็คือเล่นกันได้อีกสักปีถึงสองปีข้างหน้านี่แหละนะครับสองปีก็น่าจะพีคละแล้วก็มีเราต้องมาดูตอนนั้นมามาดูว่าว่าเอ้ยหุ้นตอนนี้มันเล่นบนความคาดหวังมากเกินไปไหม
ครับ อืม อืมอืม ครับ
เอ่อแนวโน้ม CapEx เริ่มชะลอหรือเปล่าแต่ว่าถามว่าตอนนี้
อืม
CapEx ชะลอยังตอนนี้ยังเลยมีแต่เร่งตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราดูตัวเลขมานะครับก็ก็เลยมองว่าภาพตอนนี้ยังไม่ได้น่าน่ากังวลแล้วกันสำหรับการลงทุนที่มันยัง
ครับ อืม
burn cash อยู่ประมาณนี้ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นก็อาจจะลงทุนได้อย่างสบายใจ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าในมุมมองของเรา
ใช่ใช่ครับถ้าเป็นขานี้
อ่าก็หาจังหวะเข้าดูแบบนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจ ดี อาร์ ของค่าย ศูนย์หนึ่ง ติดตามข้อมูลได้จากทางไหนยังไงบ้างครับ
ก็เอ่อจริงๆเรามีในหน้าเว็บไซต์นะครับพวกรายงานพวกเนี้ยที่เราลงเนี่ยจริงๆเวลางบประกาศเนี่ยเราก็รีบเขียนแล้วก็รีบลงเช้านั้นเลยนะครับก็ก็สำหรับใครที่เอ้ยอยากรู้แนวรับแนวต้านของ
ครับ
ดี อาร์ นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ก็ได้หรือว่าจะเป็นถ้าเป็นใครเป็นลูกค้าเราอยู่แล้วเราก็มีการส่งพวกอีเมลส่งอะไรเงี้ยให้นะครับหรือว่าถ้าจะโหลดแอป
อืม ครับ ครับ
Wealth Connect ซึ่งเป็นแอปของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็สามารถที่จะติดตาม paper พวกนี้ได้อย่างเอ่อแบบ real time เลยนะครับเราออกให้แบบคือมีประเด็นเนี่ยอีกสิบนาทีเราออกเลยนะครับก็คือเราไวค่อนข้างไวนิดนึงนะครับประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อโอเค อ๋อ ดีมากทันท่วงทีมากนะครับแล้วก็มีคำแนะนำอยู่ด้วยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณพุฒิธรมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ